สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวบอท k a n o p y ในส่วนของตัวระบบ Verify กันนะครับ โดยสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวบอท k a n o p y คืออะไร ตัวบอท k a n o p y จะเป็นในส่วนของตัวบอท Discord นะครับ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Discord ของคุณได้มากขึ้นนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเข้ามาในเว็บไซต์ของทาง k a n o p y ก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำการกดปุ่ม Dashboard ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการล็อกอินบัญชี Discord ให้เรียบร้อยนะครับ โดยข้อแนะนำของเคนะก็คือบัญชีที่เราทำการจะล็อกอินเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นบัญชีที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถทำการเชิญบอท k a n o p y เข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord นั้นได้นะครับ กดปุ่ม Authent จากนั้นรอสักครู่นะครับ ให้เราทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ Discord ที่เราจะทำการเชิญตัวบอท k a n o p y เข้าไปเลยนะครับ โดยที่เคนะจะเลือกเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เคนะได้ทำการสร้างเอาไว้ให้นะครับ จากนั้นกดเชิญบอท จากนั้นกด Connect ครับ กดในส่วนของ Authent ครับ กดยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ จากนั้นนะครับ ถ้าขึ้นหน้า Pop up Success แล้วให้เราทำการไปที่ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าสมมติมีข้อความแบบนี้ แสดงว่าตัวบอท k a n o p y ได้ทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่เอ่อทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์มาแล้วมีการที่แบบให้ยศเยอะ แล้วก็มีการจัดระเบียบในส่วนของการให้ permission เนี่ย พยายามให้ในส่วนของตัวบอท k a n o p y เนี่ยครับมีสิทธิ์มากที่สุดนะครับ เพื่อที่มันจะสามารถเข้าถึงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Discord ของคุณได้นะครับ โดยเคนะได้ทำการสร้าง role ไว้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวยศบอทนะครับ นี่เนี่ยเนี่ยให้มันอยู่ให้มันอยู่สูงประมาณนี้ทุกคน เอาตรงๆในส่วนของตรงนี้ก็ถ้าใครแบบไม่แน่ใจก็สามารถไปดูในคลิปวิดีโอ YouTube ได้นะครับ ก่อนที่เราจะกลับไปที่หน้าในส่วนของการตั้งค่า Verify ผ่านเว็บไซต์ตัวของ k a n o p y นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สร้างในส่วนของตัวยศที่เอาไว้ใช้คู่กับตัวระบบ Verify นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมาสร้างยศในเซิร์ฟเวอร์ Discord ก่อนนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ ให้เราทำการกดที่บนซ้ายตรงนี้ครับทุกคน จากนั้นเลือก Setting Server ครับ มาที่ Role ครับ แล้วก็มากด Create Role ตรงนี้ได้เลยครับ โดย Create ยกตัวอย่างเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะทุกคน แล้วก็ Set Permission ตามที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นทำการกดปุ่ม Save Change ครับ จากนั้นกดออกมาได้เลยครับ แล้วก็ให้เราทำการกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของทาง k a n o p y ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะตั้งค่าในส่วนของตัวระบบยืนยันตัวตนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตตรงคำว่า verify ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้เกี่ยวกับการใช้งานตัวบอท k a n o p y นะครับ นอกเหนือจากในส่วนของตัวระบบ Verify แล้ว ตัวบอท k a n o p y ยังสามารถที่จะอำนวยความสะดวกในส่วนอื่นๆ ในการใช้งานเซิร์ฟเวอร์ Discord ของคุณได้มากขึ้นนะครับ โดยจะมีฟังก์ชันทั้งหมดตามรูปภาพในนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดปุ่มตั้งค่านะครับ จากนั้นเราจะอยู่ในหน้าตั้งค่าในส่วนของตัวระบบ Verify ผ่านตัวเว็บไซต์ k a n o p y นะครับ โดยเคนะมีคำแนะนำดังนี้นะครับ ก็คือฝั่งซ้ายจะเป็นในส่วนของหน้าที่เอาไว้ตั้งค่าในส่วนของระบบ Verify ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเราทำการตั้งค่าหรือใส่รายละเอียดอะไรไป ฝั่งขวาก็คือจะเป็นในส่วนของหน้า Preview มันจะทำการโชว์รายละเอียดที่เราได้ทำการพิมพ์ในฝั่งซ้ายเอาไว้ให้นะครับ โดยเริ่มแรกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการให้ยศนะครับ เราสามารถเลือกยศที่เราต้องการที่จะแบบเอาไว้ใช้คู่กับตัวระบบ Verify นะครับ เมื่อ User ทำการกดปุ่มยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว มันจะทำการ add ยศให้นะครับ จะเป็นยศนี้ ส่วนสีก็คือมันจะเป็นแถบสีตรงข้างๆไอ้ระบบ Verify ตรงนี้นะทุกคน ข้อความอธิบายก็เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้เลยนะครับ ที่ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของห้องยืนยันตัวตนนะครับ โดยเคนะก็ยกตัวอย่างมาประมาณนี้ โดยโดยที่ว่ารายละเอียดตรงเนี้ยฝั่งซ้ายก็จะมาโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อแบบมันยังไม่สวยหรืออยากแก้ไขยังไงก็แก้ไขตรงนี้ก่อนได้แล้วค่อยกดบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดปุ่มบวกครับ จะเป็นการตั้งหัวข้อเพื่อที่เราจะเอาไว้ใช้คู่กับตัวระบบ Verify ครับ เมื่อเราทำการกดปุ่มยืนยันตัวตนแล้ว มันจะทำการมี pop up ขึ้นมา แล้วก็ list หัวข้อตามที่เราได้ทำการสอบถามทาง User เพื่อทำการให้ User นั้นกรอกคำตอบไปแล้วค่อยกด Verify ครับ โดยเคนะยกตัวอย่างมาคร่าวๆดังนี้นะครับ ก็คือหัวข้อก็ถามไปชื่อเล่นอะไร แล้วก็ในส่วนของด้านขวาตรงนี้เราก็ต้องพิมพ์ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกดบันทึกไม่ได้นะครับ ก็เหมือนทำการพิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้นะครับ ที่สอดคล้องกับหัวข้อเราเคก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าน้องเคแล้วกันนะ โดยที่ว่าข้อความตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนเป็นในส่วนของการที่ว่ามันจะทำการสร้าง text help มาให้เพื่อเอาไว้ช่วยในการแบบว่าเออช่องเนี้ยเราต้องพิมพ์หัวข้ออะไรไปนะครับ ซึ่งในส่วนของการให้ยศแล้วก็ในส่วนของการตั้งหัวข้อข้อข้อความนะครับ เราสามารถเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ต่อไปก็คือการให้ยศอัตโนมัตินะครับ โดย default มันจะเป็นการเปิดใช่ไหมครับ โดยหลักการทำงานตรงนี้มันจะง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกเปิดเอาไว้ เมื่อ user ทำการยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ ตัวบอท k4nopi จะทำการ add ยศให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกในส่วนของการให้ยศเป็นปิด ในตัวของในส่วนของตัวบอท k4nopi นะครับ จะทำการขึ้น log มาให้เราตรวจสอบก่อนว่า user คนนี้กรอกข้อมูลอะไรไป จะจะให้เราทำการกดปุ่มยืนยันตัวตน หรือกดยกเลิก ถ้ากดยืนยันตัวตนบอทถึงจะค่อยให้ยศนะครับ แต่ถ้าไม่ก็คือมันจะไม่ทำการให้ยศนะครับ เราจะต้องไปทำการ modify ใหม่ โดยต่อไปอะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นการอัปโหลดภาพนะครับ ซึ่งตามข้อแนะนำของทางเว็บไซต์ก็คือพยายามเลือกเป็นภาพ พี เอ็น จี ไว้นะครับ แต่ว่าจริงๆเลือก เจ พี จี ก็ได้นะ จากนั้นรอสักครู่นะครับ หากสมมติเราทำการตั้งค่าในส่วนของระบบ Verify เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับ หากมันขึ้น pop up มาว่าอัปโหลดข้อมูลสำเร็จนะครับ ให้เราลองกลับไปที่หน้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ของตัว bot k4nopi นะครับ โดยสำหรับใครที่มาตั้งค่าในส่วนของตัวระบบ Verify เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวบอท k4nopi จะทำการสร้างในส่วนของห้องยืนยันตัวตนมาให้อัตโนมัตินะครับ โดยจะมี สอง ห้องดังนี้ หนึ่ง ก็คือจะเป็นห้องยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือจะเป็นห้องที่เอาไว้ทำการกรอกข้อมูลไปนะครับ แล้วก็กด Submit ได้เลย ซึ่งถ้าสมมุติขึ้น Pop up แบบนี้ ให้ทุกคนรู้ไว้ได้เลยนะครับว่าในในส่วนของการตั้งค่าระบบ Verify เนี่ย เออทางแอดมินเนี่ยได้ทำการตั้งค่าเป็นแบบ เออให้ยศอัตโนมัติเป็นปิดนะครับ ก็คือแอดมินต้องมาตรวจสอบข้อมูลที่ User พิมพ์ไว้ก่อนนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องแอดมินค่อยค่อยมากดตกลงแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติได้กดยืนยันแบบนี้แล้ว ให้เราลองมาเช็คดูนะครับ ในส่วนของ User นะ ว่าได้ยศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไหม มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ทุกคน เป็นไง บอกเลยว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ว่าต้องการที่จะ เออพี่ครับ ผมไม่อยากจะใช้ห้อง default ที่ทางตัวบอท k4nopi สร้างไว้ให้อะครับ ในส่วนของตัวระบบ Verify อะ ผมแบบสร้าง custom ในส่วนของห้องเอาไว้แล้วอะ เราสามารถเปลี่ยนให้มันไปอยู่ห้องห้องนั้นได้ไหม เราสามารถที่จะเปลี่ยนห้องได้นะครับ ในการใช้สำหรับยืนยันตัวตน แล้วก็ห้องที่เอาไว้โชว์ log ในส่วนของการยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ ก็คือให้เรากลับไปที่หน้า Website k4nopi ครับ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ห้องยืนยันตัวตนตรงนี้ฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นมันจะอยู่ห้องนี้ครับ ก็คือนี่จะเป็นห้องนี้ ส่วนอันขวาก็คือจะเป็นในส่วนของห้องยืนยันสำเร็จตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็คือกดจิ้มจิ้มไปแล้วก็เลือกห้องได้ สาเหตุที่เคนะมีหัวข้อให้เลือกแค่อันเดียวก็คือ มันเป็นเพราะว่าเออเซิร์ฟเวอร์ที่ขอที่เคนะสร้างเอาไว้เนี่ยมันมีแค่ห้องนี้ห้องเดียวนะสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับ หากติดปัญหาหรือการใช้งานใดๆเกี่ยวกับตัวบอท k4nopi นะครับ เดี๋ยวเคนะจะทำการทิ้งลิงก์เซิร์ฟเวอร์ Discord ของตัวบอท k4nopi ไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเคนะจะทิ้งลิงก์ช่องทางติดตามของทางผู้พัฒนาตัวบอท k4nopi ให้นะครับ หรือยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย มุย